สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทาจันทร์สุวรรณรหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ห้า คณะครุศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ ว่าเขามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนโยบายและการจัดการคุณภาพการศึกษายุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ จากหัวข้อนะคะนโยบายและการบริหารคุณภาพทางการศึกษา สี่จุดศูนย์ นะคะ ซึ่งการศึกษา สี่จุดศูนย์ เนี่ยเป็นการที่นำเทคโนโลยีเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษามากขึ้น ซึ่งผู้ที่สามารถขับเคลื่อนการศึกษาเนี่ยได้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือครูผู้สอนค่ะ ครูผู้สอนเนี่ยจะต้องออกจากกรอบเดิมที่ท่านเนี่ยได้ทำอยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยนะสามารถนำเทคโนโลยีนะคะเข้ามามีส่วนช่วยในการศึกษา หรือการที่ครูผู้สอนนะคะคิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาให้เด็กเนี่ยได้ศึกษานะคะทำให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะคะ ซึ่งถามถึงนโยบายการศึกษาที่สำคัญแล้วก็เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือการที่นำสเต็มศึกษาเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็คือสเต็มศึกษาเนี่ยค่ะเป็นแนวทางที่สามารถจัดให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้วก็บูรณาการไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีคณิตศาสตร์ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงการแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้นะคะ ดิฉันจึงเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะ กับการที่นำเทคโนโลยีนะคะมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็นำสเต็มศึกษาเนี่ยให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้กัน ไม่ว่าเด็กโรงเรียนเล็กหรือโรงเรียนใหญ่นะคะ สเต็มศึกษาเนี่ยก็เข้ามามีส่วนในการจัดการศึกษาครูเนี่ยได้นำเอามาสอนนักเรียนนะคะทำให้เด็กเนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถมีทักษะในการคิดสร้างสรรค์ คิดเชื่อมโยงได้ในหลายๆทางนะคะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพเป็นบุคคล แล้วก็รวมถึงการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้นนะคะ โดยมีเทคโนโลยีเข้ามาขับเคลื่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ